สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้เราพามาชมรถขุดที่ร้านกันนะครับ ก็ พิกัดพานทองชลบุรีนะครับผมลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราพามาชมรถขุดที่ร้านกันนะครับ ว่ามียี่ห้อไหนรุ่นอะไรบ้างนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าชอบรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 061-696-0160 นะครับ วันนี้เราพามาชมรถขุดเล็ก หลายรุ่นเลยนะครับ ที่ร้านว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มชมกันเลยนะครับผม คันนี้เป็นยี่ห้อโคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นั่นเองนะครับผมมีเก๋งด้วยนะครับ มีเก๋งด้วย สวยๆแบบนี้เลยมีเก๋งสีเป็นสีเขียวตัดสีดำเลยนะครับผม บุ้งกีฟันยังกิบๆอยู่นะครับผม นี่เลยนะครับ สภาพ โคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท เป็นรถขุดไซส์ขนาด 3 ตันนะครับโคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูที่คันนี้เลยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผมสำหรับ รถขุดโกเบโก้30 SK 30 SR นั่นเองนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า ราคาไม่แพงมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ตัวนี้สภาพนี้เลยนะครับผม ตามสภาพนี้เลยนะครับ ได้เป็นรถรุ่นใหม่แล้วด้วยนะครับผมตูดกลม control สั้นปั๊มนิ้วนะครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็กใบมีดสวยๆเดิมๆครับ คันนี้เสนอขายราคา 259,000 บาท แต่เรามีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าไปเลย 20,000 บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษ 20,000 บาท เหลือเพียง 239,000 บาท และยังไม่หมดเท่านั้น พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนี่เลยนะครับ รถขุดโกเบโค SK 30 SR สภาพนี้เลยนะครับ ก็ท่านใดที่ มองหาอยู่ราคาถูก ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้รุ่นนี้ด้วยนะครับผม โกเบโก้นะครับผม ถัดมาดูที่ คันต่อมานะครับ คันนี้เป็นรถขุดเล็กไซส์ 3 ตันนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ สีเขียวตัดดำนะครับ เป็น Offset Boom IHI 30Z นั่นเองนะครับผม IHI 30Z control เป็น control น้ำมันแล้วนะครับ ตัวนี้ให้ดูกันชัดๆนะครับผม control น้ำมัน ขับสบายนะครับคันนี้ ระบบทำงานไวคล่องตัวเลยทีเดียว คันเร่งอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็จะมีกุญแจเสียบอยู่ตรงด้านขวา อันนี้ก็เป็นหน้าปัดนะครับผมใช้งานเพียงแค่ 5,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างคันนี้เป็นแท็กยางนะครับ เหมาะ มากกับการใช้งาน บนถนนนะครับ ขุดวางท่อประปาอะไรเงี้ยนะครับ ระบายน้ำ ไซส์นี้ทำงานในเมืองดีเลยนะครับผมค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียว IHI 30Z คันนี้เสนอขายราคา 359,000 บาท 359,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่รับไปเลยนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ รับไปเลยนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมสำหรับรถขุด IHI 30Z สภาพสวยจริงๆ คันนี้ ไซส์ 3 ตัน ถัดมามาดูคันต่อมาเลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนั่นเองนะครับโคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นั่นเองนะครับผม โคมัสุ PC 30 รุ่น 7 ตัวนี้จุดเด่นคือ boom arm ที่ บอกได้เลยว่าค่อนข้างยาวนะครับ เป็น boom arm เดิมของเขาตักขึ้น 6 ล้อก็สบายสำหรับรถขุดคันนี้ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับ ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลยนะครับผมใบมีดด้านหน้ามาพร้อม control สั้นนะครับ control สั้นเลยสไตล์โคมัสุนะครับผม อันนี้เป็นสีเดิมเลยนะครับ สีเขียวเดิมๆของเขาเลย อันนี้ก็เป็น สภาพบริเวณรอบๆคันนะครับ คันนี้ร้าน2รถสวยเสนอขายราคา 359,000 บาทนะครับโคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะครับ ปั๊มนิ้วนะครับผมตัวนี้ 3 สูบปั๊มนิ้ว นี่เลยนะครับ ราคา 359,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยที่เบอร์ 061-696-0160 นะครับ ถัดมาเรามาดูคันนี้นะครับ ใหญ่บึกบึน เหมาะงานสวนที่หลายๆไร่มากๆเลยนะครับผม คันนี้ทำงาน ถือได้ว่า รวดเร็วปูดปาร์ตเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ 45 นั่นเองนะครับกำลังขุดก็เยอะขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ก็มีขนาดอยู่ที่ 4 สูบนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับผม boom arm นี่ ยาวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับผมตัวนี้ บุงกีก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ฟันสีซีกนะครับ บุงกีเดิมๆนะครับ ช่วงล่างสภาพสวยเดิมเลยทีเดียว ช่วงล่างเป็นโซ่แท็กเหล็กนะครับผม มาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าเลยนะครับผม คันนี้ ยันม่า YB45 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ ราคา1.2 ล้านรถสวยเสนอขายราคา 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาท อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ตัดสีดำนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับรถขุดยันม่า YB45 นะครับ โอเคครับ ถัดมาดูคันต่อมาเลยนะครับ อันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ MM 30นะครับผม ตัวนี้ไซส์3ตันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นสภาพโดยรวมของเขานะครับ เป็นบุงกีนะครับ Mitsubishi MM 30นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น control สั้นแล้วเหมือนกันนะครับผม ช่วงล่างคันนี้โซ่แท็กเหล็กนะครับ สีเหลืองนะครับผม สีเหลืองคันนี้ รถขุดเล็กๆก็จะมีใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเช่นเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้ Mitsubishi MM 30 1.2 ล้านรถสวยเสนอขายราคา 259,000 บาท 259,000 บาทนะครับผม สภาพนี้เลยนะครับ ไซซิ่งขนาด 3 ตันนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดอยู่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็คือรายการที่มีอยู่ที่ร้านนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจคันไหนเป็นพิเศษโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 061-696-0160 นะครับ 061-696-0160 นะครับผม สุดท้ายก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเจอกับลูกค้าอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ